นิกกี้จะสักนะครับ ดูซิครับว่าเขาจะสักจริงหรือสักไม่จริงจะสักคำว่าอะไรคอยดูนะครับ มา
โย่
มันไม่มีเข็ม
มุกมุกมานี่นะมุกมานี่นะ
โอ้กล้องกล้องกล้องนะกล้องนะกล้องกล้องนะไหมโอเค
ไม่มีเหี้ยอะไรหรอก พอไม่ได้เสร็จปุ๊บ โต๊ะตานรถไป อีสัตว์
อะไรหมอเอาเข็มมา
ไม่มี
มีไม่มี
คือสิ่งที่ผมจะพิสูจน์วันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือว่าเหมือนโกบอยมันบอกว่าคุณหมอสุนิลเพนใช่ไหมอันนี้เราจะมาดูเพน เห็นไหมแค่นี้เองไม่เจ็บเลย ก็มาดูใกล้ๆนะครับ กล้องถ่ายรูป
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
ตาช่างครับมาดูนะครับ ก้อยนะครับ ก้อยครับ คุณหมอสุนิลเห็นไหมครับ ก้อยหมอวันนั้นก็หอมหอมมือก้อยไปแล้วก็หอมมือนิกกี้ด้วย อายหอมจังเลย ไม่ได้ล้างก้นมา
กูระแวงไปหมดแล้ว
เยี่ยม